สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยสาเหตุแล้วหลังประกาศเลิกสามีฟ้าผ่า เผยสาเหตุเลิก โอ๋ ภัคจีราประกาศเลิกสามี จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาส์เพจข่าวชื่อดังออกมาโพสต์ว่า สามีภรรยาคู่หนึ่งเลิกกันเงียบๆแต่ยังทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ฝ่ายหญิงเป็นสาวมั่นทำงาน ไม่ค่อยลงรูปสามี แต่ถ้าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันคือสร้างภาพ ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้ว และเมื่อต้นปีที่แล้วเคยมีข่าวขาเตียงหักมาแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งครอบครัวโอ ภัคจีราโดนเป็นหนึ่งในรายชื่อข่าวลือดังกล่าว งานนี้สามีอย่างเฟียสมัทุกร ก็เลยจัดโพสต์แบบแสบๆคันๆ ไปหนึ่งกลุ่มล่าสุดข่าวลือ1ปีคือความจริง วันนี้ 29 กรกฎาคม 65 ทุกคนช็อกพร้อมกันผ่านอินสตาแกรมของโอ เมื่อทางด้าน โอ ภัคจีรา ก็ได้ออกมาเผยข้อความผ่านไอจีส่วนตัวระบุว่า ได้เปลี่ยนสถานะกับสามีเฟียสแล้ว และไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆ โดยโพสต์แจงชัดๆ ผ่านแคปชั่นว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกสาวร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกันโกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณป๊า ม้า และพี่น้องครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณพี่เฟียสที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ